ทดสอบ อ่ะเจอกันแล้วนะครับ ขอเจริญพรสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับโอ้เมื่อสักครู่นี้บูชาพระปุ๊บหายไปยี่สิบคนอ่ะกลับเข้ามาก่อนนะครับกลับเข้ามาก่อนนะ ก็ อ่ะหายไปแล้วอีกหนึ่ง ยังอยู่ด้วยกันก่อนนะครับยังอยู่ด้วยกันก่อนก็ ดีใจ ได้มาเจอสาธุชนผู้มีบุญณช่องนี้นะเพิ่งมาครั้งแรกนะครับพอดีเขาบอกว่า ให้มาพบปะสาธุชนใหม่นะครับแต่พอดูดูแล้วใหม่เหรอนะครับดูหน้าตาอิ่มเอิบมีบุญกันมากเลยนะครับเหมือนสั่งสมบุญมาเยอะนะครับก็ดีแล้วครับถือว่าเราได้มาพบเจอแล้วก็ทักทายกันนะครับก็ต้องขอเจริญพรสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟังอยู่ณขณะนี้ทั้งหนึ่งร้อยสิบหกคนด้วยกันนะครับกับ การซูมธรรมะ ก่อนที่จะบรรยายธรรมขออนุญาต เช็ค ความพร้อมก่อนต้องพร้อมด้วยเหรอใช่ต้องพร้อมครับ ใครเปิดกล้องได้เป็นการกุศลต่อพระอาจารย์ เปิดกล้องหน่อยครับ อยากเห็นนะเราจะไม่เอาเปรียบกันอย่าเอาเปรียบพระนะครับหลวงพี่อยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับทุกคนเห็นทั้งภาพและเสียง ขอบคุณมากโหได้บุญได้กุศลแล้วนะครับทำให้พระอาจารย์ อ่าปลาบปลื้มใจขอบคุณมากขอบคุณมากทีนี้ ขอบิณฑบาต หลวงพี่เย็นแล้วนะจะบิณฑบาตอะไร อ่าบิณฑบาตสังขารครับ นะโยมไม่ต้องไปวิ่งไปเตรียมข้าวข้าวสารอาหารแห้งใดๆนะครับขอบิณฑบาตสังขารบอกพระอาจารย์หน่อยครับเสียงชัดหรือเปล่า ถ้าเสียงชัดทำแบบนี้ให้ดูหน่อย โอเคโอชัดแจ๋วเลยขอบคุณมากภาพชัดหรือเปล่า ถ้าภาพชัดทำแบบนี้ให้ดูหน่อย โอเค โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากภาพและเสียงเป็นยังไง เป็นอย่างนี้หรือเปล่า โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับอาจจะเป็นพระรูปเดียวที่ให้โยมทำแบบนี้ได้นะครับอ่าขอบคุณมากจริงๆ โอเคอีกอย่างหนึ่ง ขอหน่อย อันนี้ให้หลวงพี่ด้วยนะแล้วก็ให้ทุกคนที่อยู่ในห้องซูมนี้นะครับอ๋อหนึ่งร้อยสิบแปดคนโอเคเรตติ้งดีขึ้นมาแล้วนะครับ ขอความสดใส ยังไงอ่ะ มันคือรอยยิ้มครับ อาใจเย็นๆเดี๋ยวทำพร้อมกันเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับสาม สอง หนึ่ง action โอเคโอ้ชื่นใจขอบคุณมากขอบคุณมากนะ จะได้รู้ว่ายังสบายดีอยู่นะครับสบายดีอยู่กันทุกคนนะครับอ่ะช่วงนี้ก็เดือนเมษายนอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบคนขอบคุณมากขอบคุณทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่ยังอยู่กับเรา เขาบอกว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่กับเราและคนที่อยู่ข้างๆเรา วันนี้ หัวข้อบรรยายธรรม หัวใจดั่งเพชร หัวใจดั่งเพชร หัวใจเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะแล้วก็ส่งเลือดไปฟอกออกซิเจนที่ปอดด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ นี่คือหน้าที่ของหัวใจ แต่หัวใจในที่นี้จะพูดถึงจิตวิญญาณของ นักแสวงบุญ นักสร้างบารมี ทุกคนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ทุกคนที่ฟังพระอาจารย์อยู่คือได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ เนี่ย รอสักขนาดเนี้ย เนี่ย รอสวยสักขนาดเนี้ยรู้ตัวไหมเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ยอืม เคยถามแม่นะโยมแม่ ตอนคลอดตอนคลอดพระออกมาเนี่ย แม่คิดอะไรอยู่ อ่ะใครมีลูกแล้วบ้างยกมือหน่อยครับสารภาพมาครับ อ่าดีมากขอบคุณมากแม่บอกคิดอะไรไม่ออกเลย แม่บอกว่า ให้มันครบเถอะ สามสิบสองเนี่ย ให้มันครบเถอะ อืมอย่าขาด ขาดไปอย่างหนึ่ง นะนิ้วกุดหูแหว่งไม่สบายใจแล้ว หรือถ้าเกิน อ่ามีอะไรงอกออกมาเนี่ยไม่สบายใจแล้วแม่บอกขอให้ครบเถอะอย่าขาดอย่าเกินเท่านี้แม่มีความสุขแล้ว ทุกคนมีโอกาสที่ดีมากๆเลยครับที่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์รู้ตัวไหมเนี่ย มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มันยิ่งกว่าคุณได้ เขาเรียกว่าสมบัติ พัสถานใดๆหรือแม้กระทั่งทิพยสมบัติบางอย่างเสียอีกเอาทำไมพูดอย่างนั้นหลวงพี่ อัตภาพความเป็นมนุษย์นะครับมีความพิเศษ วิเศษวิโสมากกว่าอัตภาพอื่นๆตรงที่ การเป็นมนุษย์ของพวกคุณนั้นได้สิทธิ์ในการ เข้าถึงธรรม อย่าลืมนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่ว่าจะพุทธันดรไหนก็แล้วแต่ ก่อนจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต้องมาประสูติเป็นมนุษย์ก่อนครับ พระองค์ไม่ตรัสรู้บนสวรรค์ พระองค์ไม่ตรัสรู้บนพรหมโลก ต้องมาบังเกิดเป็นมนุษย์ก่อน อัตภาพแบบนี้ อัตภาพแบบที่โยมมี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ได้ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเพศชายแต่เพศหญิงก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่แบ่งแยกเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนเพศอะไรอายุเท่าไหร่มีอาชีพอย่างไรมีผิวพรรณวรรณะอย่างไรไม่เคยแยกเลยครับขอแค่คุณเข้ามา ด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยคุณสามารถศึกษาธรรมะแล้วก็บรรลุธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นี่คือความโชคดีของพวกคุณทั้งหลายที่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ ทีนี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้โยมอ่ะทำไมอ่ะ มนุษย์อย่างเราก็ยังต้องเจอสองเรื่องในชีวิต เรื่องที่หนึ่ง ความสุข มีความสุข เรื่องที่สอง ความทุกข์ ความทุกข์ สองเรื่องนี้ถูกไหมครับแล้วตกลงเราเจอเรื่องอะไรมากกว่ากันครับสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน โอ้ยหลวงพี่มันก็เป็นบางวันนะ บางวัน โอ้ยหลวงพี่มันก็เป็นบางเวลาบางวันเราก็สุขบางวันเราก็ทุกข์บางเวลาเราก็สุขบางเวลาเราก็ทุกข์ หลวงพี่ มันก็เป็นกับบางคน ถูกไหม บางคนก็ทำให้เราสุขบางคนก็ทำให้เราทุกข์ คนบางคนที่ทำให้เรามีความสุขอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ อาจจะเป็นคนข้างบ้านก็ได้อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านก็ได้อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้อาจจะเป็นคนที่วัดก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในจอนี้ก็ได้ขอบคุณมากนะครับ แล้วคนที่ทำให้เรามีความทุกข์ล่ะ ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ อาจจะเป็นป้าข้างบ้านก็ได้ อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านก็ได้เป็นคนในที่ทำงานก็ได้หรือแม้แต่คนที่อยู่ในวัดที่เราไปทำบุญวัดไหนก็แล้วแต่ก็อาจจะมีคนที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำให้คุณมีความสุขและคนที่ทำให้คุณมีความทุกข์ได้นั้นอยู่รอบตัวคุณ และเมื่อคนต่างๆเหล่านี้มาอยู่รวมกันเขาเรียกว่าสังคมมนุษย์ และเมื่อสังคมมนุษย์แต่ละสังคมมาอยู่รวมกัน เขาก็เรียกว่าอำเภอจังหวัดประเทศสุดท้ายแล้วเป็นโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ หลวงพี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สงคราม มีการสูญเสียไหมครับชีวิตทรัพย์สิน เกิดการสูญเสีย โรคระบาด อุ้ยหลวงพี่สนใจอะไร โรคราคาถูกบาทเดียวใจเย็นๆโรคระบาดในที่นี้มันไม่แพงก็จริงนะแต่มันส่งผลกระทบถึงคนทั่วโลก ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสังคมการก่อการร้ายอาชญากรรม ข่าวลวงต่างๆที่เกิดขึ้น จนมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกว่าอู้ทำไมโลกใบนี้มันอยู่ยากเหลือเกิน ทุกวันนี้มันอยู่ยาก ทุกวันนี้อยู่ยากจริงๆเมื่อสักสองสามสองสัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรกัน นี่มันอะไรกัน เด็กหญิงอายุสิบสี่คบกับแฟนหนุ่มอายุสิบหกวางแผนฆ่าแม่ตัวเองและทำร้ายพี่ชาย บาดเจ็บสาหัสถ้าใครตามข่าวบ้างนะครับก็จะรู้ว่าอ๋อ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆ และแน่นอนครับคนบนโลกใบนี้ เจ็ดพัน กว่าล้านคนมีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่อยู่ปะปนกันไป เดี๋ยวว่าแต่คนบนโลกใบนี้เลยครับแม้กระทั่งตัวเราเองก็มีทั้ง สิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีปะปนกันเช่นเดียวกันแล้วยังไงต่อ มันส่งผลกระทบ เมื่อคนมาอยู่รวมกันมากๆถ้าคนส่วนใหญ่หรือคนทั้งหมดทำความดีร่วมกัน มันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือการทำให้ บรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในสังคมมนุษย์เนี่ย เกิดความสงบสุข แต่ถ้า คนที่อยู่รวมกันส่วนใหญ่หรือทั้งหมด มีพื้นฐานที่ไม่ดีแล้ว มันก็จะส่งผลกระทบต่อ สังคมโลกเช่นเดียวกัน บางคนจะได้ยินภาวะเรือนกระจกเกิดจากอะไรฮะการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซที่มีพิษนะครับขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ เกิดสภาวะเรือนกระจกก็คือก๊าซต่างๆนี้ไปรวมตัวกันนะครับแสงอาทิตย์ส่องมาปุ๊บ ลงบนพื้นโลกนะครับปกติจะสะท้อนขึ้นกลับไปเหมือนเดิมนะแต่ทีนี้พอมีสภาวะเรือนกระจกมาบล็อกปุ๊บเนี่ยแสงอาทิตย์ส่งแดดอ่าแดดส่องมาปุ๊บถึงพื้นโลกสะท้อนกลับไปปุ๊บติด ติด เหมือนเราผัดกับข้าวในครัว เป็นผัดกะเพราอ่ะ แล้วมันไม่มีเราไม่ลืมเปิดหน้าต่างเกิดอะไรขึ้นฮะกลิ่นตีกลับมาครับน้ำหูน้ำตาไหลนะข้างบ้านโอ้ยหอมจังเลยเหมือนกันความร้อนก็เลยไม่ออกนอกโลกก็สะท้อนกลับมาที่โลกเหมือนเดิมทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้น แล้วมันเกิดอะไรอีก น้ำแข็งละลาย อย่าลืมนะครับโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยพื้นน้ำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พื้นอ่าขออภัยพื้นน้ำสามเปอร์เซ็นต์ พื้นหนึ่งอ่าพื้นดินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อน้ำแข็งละลายมากๆเข้าก็ทำให้เกิดสภาวะที่น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น นึกสภาพถ้าน้ำทะเลสูงขึ้นหนึ่งเมตรเกิดอะไรขึ้นฮะแผ่นดินโลกจะจมลงไปอีกนะครับ เยอะ หลายล้านตารางกิโลเมตร สภาวะที่เขาเรียกว่า climate change หรือสภาวะดินฟ้าอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรง สังเกตไหม ทำไมเดี๋ยวนี้มันร้อนจังเลย สองสามวันที่ผ่านมา สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นึกถึงตอนเราเด็กๆ เอ๊ะ ร้อนขนาดนี้ก็ไม่เคยเนาะ เดี๋ยวนี้ร้อนมาก ร้อนอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีพัดลมไม่เปิดแอร์ อยู่ลำบาก อยู่ยากขึ้นทุกที นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้น จากสภาวะโลกร้อน ไม่รวมภาวะสงคราม ยูเครน รัสเซีย และฝั่งยุโรป ที่รบราฆ่าฟันกันเพื่อ ช่วงชิงอำนาจ ต่างฝ่ายต่างช่วงชิงอำนาจ หรือความขัดแย้งในระหว่างศาสนาที่แคชเมียร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดปัญหาสงครามและความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โยม ต้นเหตุมาจากอะไร มาจากจิตใจของมนุษย์ ไม่ค่อยได้พูดที่ไหน ถือโอกาสพูดให้ญาติโยมฟังตอนนี้แล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ เรตติ้งเขาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะเจริญพร โอ้ มี เอฟ ซี ตามมาด้วย ขอบคุณมากนะครับ โอเค นะหลายคนก็เคยเห็นเห็นหลวงพี่มาบ้างเนาะ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัว ชื่อจริงชื่อพระนิพนธ์ ฉายาธรรมพันโท ครับ ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ จำแค่ว่าหลวงพี่การ์ตูนนะครับ อ่า เป็นชื่อที่แม่ตั้งนะครับ พี่สาวชื่อตุ๊กตา หน้าตาน่ารักนะใครเห็นก็บอก อุ้ยเหมือนตุ๊กตาหน้าตาน่ารักจังเลยนะหลวงพี่คลอดออกมาปุ๊บ มันไม่ค่อยน่ารักอ่ะทำไมอ่ะ มันตลก การ์ตูนแล้วกัน แล้วก็ชื่อการ์ตูนไปนะครับ ก็ได้แบบนี้มา ก็ยินดีที่ได้เจอทุกท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะครับ <coughs> กลับมา มันเกิดขึ้นต้นเหตุสำคัญที่สุดก็คือเกิดจากสภาวะใจของมนุษย์นั่นเอง เอ้า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่เหรอ มนุษย์เกิดมาเพื่อสร้างบารมีไม่ใช่เหรอ มนุษย์เกิดมาเพื่อทำความดีไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ถามใครถามเราก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยใครทำความดีอย่างเดียวไม่เคยทำความชั่วบ้างยกมือสิ หาไม่เจอเท่าไหร่ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะกว่าถามหน่อยกว่าเราจะเข้าวัดกว่าเราจะรู้จักพระพุทธศาสนาและได้ลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยถามหน่อย ผ่านอะไรมาบ้างโอ้โหหลวงพี่อย่าให้พูดเลยนะแต่ละคนบอกเลยตัวหมู่บ้านตัวตำบลนะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์คือโอท็อปแหละ แต่ละคนแซ่บๆทั้งนั้นนะครับกว่าจะมาพบพระพุทธศาสนาจะมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ออนไลน์ได้ขนาดนี้อย่าให้พูดเลยหลวงพี่ เจ็บมาเยอะ อาตมาภาพก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากสภาวะใจของมนุษย์นะครับ ดินฟ้าอากาศก็ขึ้นอยู่กับสภาวะใจของมนุษย์ ปรากฏการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้เกิดขึ้นมีต้นเหตุมาจากสภาวะใจของมนุษย์ ใจของมนุษย์ประกอบไปด้วย สิ่งที่เรียกว่า อาสวะกิเลส อาสวะกิเลส จริงๆไม่ใช่องค์ประกอบของใจหลักๆนะครับจริงๆแล้วใจมีสภาวะที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน แต่เมื่อเกิดอาสวะกิเลสขึ้นในใจแล้วปุ๊บเนี่ยอาสวะกิเลสจะเกาะอยู่ที่ใจ ซึมซาบ แล้วก็เคลือบใจของมนุษย์เนี่ย ให้มีความเศร้าหมองและไม่ผ่องใส ด้วยกิเลสสามอย่างที่ชื่อว่าโลภะโทสะโมหะ โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โลภ อยากได้ แล้วมันไม่ได้ทำยังไงขโมย ยักยอก ฉ้อโกง อยากได้มากแล้วห้ามใจตัวเองไม่ได้โกรธมากๆห้ามใจตัวเองไม่ได้ทำไงด่า คิดร้ายกับเขา ทำร้ายร่างกาย บางคนฆ่า หลง หลงมากๆขาดสติ จะไม่รู้เลยว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร ขาดเหตุผล สุดท้ายแล้วก็ประกอบกรรม กรรมก็คือการกระทำจากสภาวะของใจที่สั่งให้เรากระทำไม่ว่าจะเป็นกายวาจาหรือว่าใจ แล้วทำเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดผลกระทบ เขาเรียกว่า วิบากกรรม ที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดและชดใช้กรรมที่ตัวเองทำไว้ เป็นอย่างนี้ ขออนุญาตอธิบายแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ อาจจะใช้คำไม่หรูหราแต่ว่าเป็นคำที่เราพูดและใช้กันอยู่นะครับนี่คือเป็นที่มาของกฎแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด หลวงพี่แล้วมันจะจบเมื่อไหร่สักทีเนี่ยเบื่อเหลือเกินแล้ว เวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วเนี่ย ทำยังไงอ่ะ ก็ต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือการทำให้สภาวะใจของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ทำยังไง ทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีชีวิตที่ perfect มากเลยนะครับ หล่อมากได้กายมหาบุรุษครบถ้วนสามสิบสองประการ รวยมากนะเห็นไหม อะไรหลวงพี่แหวนไหนแหวนทิพย์นะ หล่อรวย ฉลาด perfect หล่อขนาดไหนครับขนาดที่ว่าคนเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะปุ๊บเนี่ยเป็นผู้หญิงบางคนสลบ หล่อขนาดสลบเลย อุ้ยหล่อขนาดนั้นอ่ะ อืม เก่งขนาดไหนเก่งขนาดที่ว่าไปเรียนกับใครแล้วปุ๊บเนี่ย เรียนไม่กี่วันปุ๊บจบหลักสูตรเก่งกว่าอาจารย์ อาจารย์แต่ละคนเนี่ยยอมศิโรราบยอมที่จะว่าเชิญ นะกลับให้เข้ามาสอนในสำนักของตัวเองใหม่ไม่ว่าจะเป็นอาราดาบสอุทกดาบสนะครับเรียนมาหมดแล้ว อุ๊ย โยม ขอบคุณครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน <laughs> เรตติ้งกลับมาดีอีกแล้วนะครับอ่ายิ่งอยู่เยอะยิ่งมีความสุขนะครับเพราะว่าเห็นคนมาทำความดีร่วมกันการฟังธรรมตามกาลเนี่ยมีประโยชน์มากๆเป็นหนึ่งในมงคลชีวิตแล้วเดี๋ยวชีวิตพวกคุณจะเจริญรุ่งเรือง confirm ไปต่อ แต่พระองค์ก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ครับ พระองค์ยังพบว่าคนเรายังต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่ และทำยังไงถึงจะพ้นทุกข์ได้ออกจากวังเลยครับ ออกบวชออกผนวด แล้วค้นหาสัจธรรมและความเป็นจริงของชีวิตว่าเราจะดับจากความทุกข์ได้อย่างไร นู่น อยู่ในป่าทรมานตัวเองหกปี โยม อย่าท้อนะ ถ้าโยมนั่งสมาธิแล้วก็มันเมื่อย มันฟุ้งมันง่วง มันอะไรนะก็ไม่รู้เนี่ยแล้วนั่งไม่ได้ นั่งแล้วรู้สึกว่านั่งแล้วมันมีปัญหา ใจเย็นๆ ขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหกปีนะครับบำเพ็ญทุกขกิริยา พระองค์ยังไม่ท้อเลยนะเรานั่งห้านาทีแล้วเมื่อยโอ๊ยไม่เอาแล้ว เรานั่งห้านาทีแล้วฟุ้งโอ๊ยไม่เอาแล้ว เรานั่งแป๊บหนึ่งแล้วเราง่วงเราหลับอ่านิดนึง เวลาเรานั่งสมาธิถามหน่อยเลือกทำเลนั่งตรงไหนครับ หลวงพี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยบางทีหลวงพี่ก็เป็นนะ นั่งบนที่นอน ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะครับอานุภาพของที่นอนนั้นมีมหาศาลประมาณไม่ได้ฮะมันมีเหมือนมีพลังงานบางอย่างดึงดูดฮะคุณจะอยู่ในท่า peace position นั่งสมาธิได้ไม่นานครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหลังคุณจะไปกับที่นอนเรียบร้อยเลยฮะหลับในอู่ทะเลบุญนะครับไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะนั่งจริงๆเนี่ยนั่งในท่านั่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งนอนสมาธินะครับนอนสมาธิเป็นเป็นอากัปกิริยาสุดท้ายแล้วที่เราจะทำนะครับกรุณานั่งก่อนนั่งเบื่อแล้วไปเดินจงกรมได้ไปดึงสติกลับมาที่ที่ตัวเราได้นะครับอ่ะก็นอนสมาธิให้เป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับก็แล้วกันนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุดท้ายพระองค์ก็ค้นพบ เขาเรียกว่าความจริงอันประเสริฐที่ชื่อว่าอริยสัจสี่ ประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค ทุกข์คือ ความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นกับเรา พระองค์ก็ด้วยดวงปัญญาเนาะก็คิดต่อเอ๊ะ ความทุกข์มันเกิดจากอะไรอ๋อ สมุทัยแปลว่าเหตุของความทุกข์อยู่ๆมันจะมีความทุกข์มาไม่ได้อยู่ๆมันจะมีคนมาเสก เธอจงทุกข์ไม่ได้ไม่มี มันต้องมีสาเหตุมาอ๋อสาเหตุมาจากสมุทัย เหตุแห่งความทุกข์ก็คืออาสวะกิเลส และพระองค์รู้ได้ยังไง ว่าต้นเหตุมาจากอาสวะกิเลสอ๋อ ก่อนพระองค์จะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณน่ะ พระองค์ ตรัสรู้เรื่องบุพเพนิวาสานุสติญาณก่อน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอธิบายเนาะ พระองค์บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณก่อนบรรลุบุพเพสันนิวาสก่อน บรรลุอเจ้า ว่ามนุษย์เนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วนชาติที่แล้วมี ชาตินี้มีชาติหน้ามี ก็เลยรู้ว่าอ๋อ ชาติที่แล้วแล้วมาทำกรรมมาแบบนี้จึงส่งผลแบบนี้ และต้นเหตุของการทำกรรมก็คือกิเลสอาสวะนั่นเอง ทุกข์สมุทัยนิโรธ นิโรธคืออะไร นิโรธคือความดับทุกข์ สมัยเด็กๆที่เรียนสงสัย ทำไมไม่มรรคก่อนแล้วค่อยนิโรธ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถูกไหม สี่อย่างทุกข์ ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ นิโรธความดับทุกข์มรรคหนทางแห่งความดับทุกข์ทำไมไม่เรียงแบบนี้ล่ะสมุทัย ทุกข์มรรคนิโรธ เหตุแห่งทุกข์ทำให้เกิดความทุกข์ แล้วก็หนทางแห่งความดับทุกข์สุดท้ายแล้วก็ดับทุกข์ได้ไง ไม่ใช่ เราต้องคิดตามโมเมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณขณะนั้นว่าพระองค์เจออะไรแล้วพระองค์แก้ปัญหาอะไร เจออะไรและแก้ปัญหาไงเจอความทุกข์ก็สืบสาวว่าเหตุของความทุกข์คืออะไรคือสมุทัยนิโรธนิโรธคืออะไรครับนิโรธคือความเชื่อมั่นว่าความทุกข์มันดับได้ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าความทุกข์มันดับได้ คุณจะมีกำลังใจในการแสวงหาหนทางแห่งความดับทุกข์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะทำอะไรให้สำเร็จคุณต้องมั่นใจว่าคุณทำสำเร็จแน่ๆการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันทุกครั้งที่นั่งคุณต้องมั่นใจว่า คุณสามารถเข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แน่ๆเพราะมีอยู่จริงและทำได้จริง เวลาคุณสวดมนต์ คุณต้องเชื่อมั่นว่าทุกคำสวดของคุณนั้น เป็นการกล่าวสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ และมีอานิสงส์ทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้น คุณต้องเชื่อแบบนี้ ทุกข์ก็เหมือนกันต้องเชื่อว่าดับได้สุดท้ายเมื่อคุณเชื่อว่าความทุกข์นั้นดับได้ คุณถึงจะมาแสวงหาหนทางแห่งความดับทุกข์นั่นก็คือดับที่ต้นเหตุคือกิเลสอาสวะโลภะโทสะโมหะ เขามีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ใช้ไปยี่สิบเจ็ดนาทีเหลืออีกสามนาที สามนาทีทองใครมีคำถามข้อสงสัยพิมพ์แชทเข้ามาได้นะครับถ้าไม่มีพระอาจารย์ขออนุญาตไปต่อทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้คือ จะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง จะเกิดขึ้นในอีกสองวันข้างหน้าเรียกว่าเหตุการณ์วันคุ้มครองโลก โลกที่เราอยู่เนี่ย ต้องได้รับการคุ้มครองถูกไหมครับมีปัญหาต่างๆมากมายภัยสงครามความขัดแย้งปัญหาเศรษฐกิจโรคระบาด ปัญหาสื่อต่างๆข่าวลวงปัญหาอาชญากรรมทุกสิ่งทุกอย่างมาจากต้นเหตุที่เกิดจากสภาวะใจของมนุษย์ทั้งสิ้น เป็นปัญหาใหญ่และปัญหาสำคัญนะครับรัฐบาลทั่วโลกประชุมพร้อมกันเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา แก้ได้หรือยังยังนะครับ ยังทุกคนประชุมว่าจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ารูปธรรมที่ทำให้สำเร็จจริงๆเนี่ยยังเพราะขาดความร่วมมือ จากประชาชนทุกคน ก็แล้วประชาชนทุกคนจะร่วมมือกันยังไงก็เราก็ลดขยะแล้วแยกขยะแล้วลดการใช้พลาสติกแล้วไม่เผาไม่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราปลูกป่าเต็มที่เรารักเสือดำเรารณรงค์เราออกมาเรียกร้องให้ทุกคน หันหันมาให้ความสนสำคัญกับสภาวะโลกร้อนเราทำทุกอย่างแล้ว มันเหลืออีกอย่างหนึ่งครับ คือคนทุกคนบนโลกใบนี้ควรที่จะมารวมตัวกัน แล้ว ไม่ต้องทำอะไร หยุดก่อน หยุดแล้วหลับตา ตั้งสติก่อนสตาร์ทมีสติก่อนจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมีสติก่อนว่าคุณจะทำแต่ความดีคุณจะละความชั่วแล้วคุณจะทำจิตใจให้ผ่องใส แค่นี้ก่อน ขอเรียนเชิญนะครับพระอาจารย์ขอเชิญด้วยตัวเองเลยวันที่ยี่สิบสองเมษายนน่าจะเป็นวันศุกร์ มารวมตัวกันครับห้องซูมนี้ก็ได้แล้วชักชวนคนที่คุณรักชักชวนคนที่คุณเห็นว่าเขาสำคัญชักชวนที่คุณเห็นว่าเขาสามารถให้ความร่วมมือกับ กับการทำให้โลกนี้สงบสุขขึ้นได้ มาสวดมนต์ มาสวดมนต์พร้อมๆกัน มานั่งสมาธิพร้อมๆกันมาร่วมกิจกรรมมาดูว่าเราจะรวมคนทำความดีกัน เพื่อประโยชน์ส่งถึงทุกๆคนอย่างไรบ้าง อาตมาภาพขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจริงๆครับ มีความปรารถนาดีจะมอบให้อปนมมือ ขออำนวยพรนะครับให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านประสบแต่ความสุขและความเจริญคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีให้สมหวังในความปรารถนาให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมีสุขภาพ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุขัยยืนยาวปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้ได้เป็นอภิอัครมหาเศรษฐีผู้บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ